สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดอาหารง่ายๆ แต่ว่ามีกลิ่นหอมและก็รสแซ่บค่ะ หมูยอผัดโหระพา มาเริ่มเตรียมน้ำซอสที่จะผัดค่ะ ซอสหอย ใส่สักสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาล น้ำเปล่าสักสามช้อนโต๊ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำซอสก็มีส่ำนี้เนาะพี่น้อง มาเริ่มผัดเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันใส่ เอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดไปจนกว่ากระเทียมจะออกสีเหลืองๆ แล้วก็มีกลิ่นหอม นี่ค่ะ ประมาณนี้ได้แล้ว เอาหมูยอใส่ลงไปค่ะ ผัดหมูยอคลุกเคล้าให้เข้ากับกระเทียมแล้วก็พริก จริงๆหมูยอก็สุกแล้วล่ะเนาะ เราก็ผัดแค่แป๊บเดียวก็พอค่ะ เอาน้ำซอสใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ หน้าตาน่ากินยังพี่น้อง ปิดท้ายด้วยโหระพาค่ะ เมนูนี้สิถูกใจคนมักโหระพาเนาะ เอาลงไปนี่กลิ่นหอมแฮงพี่น้อง ผัดคลุกเคล้าให้ใบโหระพาสุกค่ะ เป็นอันเสร็จ หมูยอผัดใบโหระพากลิ่นหอมๆรสนัวๆก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อไผอยากกินนำ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บหลายพี่น้อง ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ